สวัสดีค่ะ สมรักบุตรงามนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้รักมีเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับ รถที่กุญแจรถเราเนี่ยถ่านหมดนะคะเราจะมีวิธีการเปิดรถแล้วก็สตาร์ทรถยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ไงกุญแจรีโมทของเรานะคะ เราก็ลองสังเกตของเรานะคะ จะมีกุญแจรีโมทเราก็จะมีกุญแจเหล็กอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ เลื่อนปุ่มตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเลื่อนเสร็จแล้วเราก็ดึงกุญแจเหล็กเราออกมาได้เลย พอเราดึงออกมาแล้วนะคะ เราก็มาเสียบตรงนี้ได้เลย เสียบเข้าไปนะคะ แล้วก็หมุนขวานะคะ พอหมุนขวาเสร็จแล้วรถเราก็จะปลดล็อกได้เลยค่ะ นี่ไง พอเราเข้ามาที่ตัวรถได้แล้วนะคะ เราก็เอากุญแจรีโมทเราเนี่ยไปที่ Engine Start ของเราค่ะ แนบไปเลยค่ะ แล้วก็ เหยียบเบรกเลย เสร็จแล้วเราก็กดสตาร์ทได้เลยค่ะ นานเห็นไหมคะ ไม่ยากอย่างที่คิดเลย ติดแล้วรถเรา เป็นไงบ้างคะ เทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับกุญแจรีโมทของเรานะคะ แบตเตอรี่หมดนะคะ ช่วงนี้นะคะ Toyota จะครบรอบ60 ปีเลยค่ะ จะมีแคมเปญดีๆนะคะ มานำเสนอเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากเข้ามาชมรถนะคะ ก็เชิญที่ Toyota ภูมิพัฒนาได้เลยค่ะ ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ ติดตามด้วยนะคะ รอบหน้าจะมีอะไรดีๆมานำเสนอก็ฝากด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ